เอส วี ออนเลิร์น
สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็ก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน เอส วี
On
On Learn ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆพบกับคุณครูวิระนันท์อ่อนวรรณะค่ะ
คุณครูเยาวลักษณ์นบน้อมค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะหน่วยชุมชนของเราเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยท่าโยคะ
ในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเคลื่อนไหวร่างกายกันในท่าโยคะนะคะเด็กๆ คุณครูจะชวนเด็กๆ ไปบริหารสมองกันก่อนค่ะเด็กๆ ชูสองนิ้วขึ้นมาเหมือนคุณครูนะคะเด็กๆ จากนั้นเด็กๆ ใช้มือทั้งสองข้าง แตะที่ขมับของเด็กๆเบาๆค่ะ นวดเบาๆที่ขมับสิบครั้งนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ชูแสงนิ้วขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ แตะที่ขมับของตัวเองเบาๆนะคะเด็กๆ นับสิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูก็จะพาเด็กๆมาฝึกท่าโยคะกันค่ะเด็กๆโดยในวันนี้คุณครูก็มีท่าโยคะมาฝากเด็กๆด้วยกันสองท่าค่ะ ซึ่งท่าที่หนึ่งก็คือท่าต้นไม้ค่ะ ท่าที่สองท่าต้นหญ้าค่ะ และก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมกันนะคะเด็กๆเด็กๆมาดูการสาธิตการทำโยคะก่อนนะคะเด็กๆโดยในวันนี้คุณครูจารุวรรณและคุณครูวิรนันท์จะสาธิตการทำกิจกรรมให้เด็กๆได้ดูก่อนหนึ่งรอบค่ะเด็กๆต่อไปเด็กๆมาดูคุณครูสาธิตการทำกิจกรรมโยคะในท่าต้นไม้นะคะเด็กๆโดยเริ่มจากชูมือขึ้นทั้งสองข้างค่ะ หันฝ่ามือเข้าหากันนะคะเด็กๆค่อยๆเอาฝ่ามือมาประกบกันค่ะ จากนั้นยกเท้าขวาขึ้นมา นำเท้าขวาไปประกบหัวเข่าด้านซ้ายค่ะนับสิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง
สาม
สาม
สี
สี่
ห้า
ห้า
ห
หก
ก เจ็ด
เจ็ด
แป
แปด
ด
เก้า
เก้า
สิบกลับมายืนในท่ายืนตรงค่ะ ต่อไปเราจะมาสลับเท้ากันบ้างนะคะเด็กๆโดยเริ่มจาก มือทั้งสองข้างขึ้นค่ะ หันฝ่ามือเข้าหากัน จากนั้นประกบมือเข้าหากันค่ะเด็กๆยกเท้าซ้ายขึ้นค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูท่าโยคะท่าที่สองนั่นก็คือท่าต้นหญ้าค่ะเด็กๆโดยเริ่มจากเด็กๆยืนตัวตรงค่ะ ชูมือทั้งสองข้าง ขึ้นค่ะ หันฝ่ามือเข้าหากัน เอียงตัวไปด้านขวาค่ะ ค้างไว้นะคะเด็กๆแล้วนับหนึ่งถึงสิบดังๆค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เมื่อนับหนึ่งถึงสิบแล้ว กลับมายืนในท่ายืนตรงค่ะ จากนั้นเราจะเปลี่ยนข้างบ้างนะคะเด็กๆ เด็กๆชูมือขึ้นค่ะ หันฝ่ามือเข้าหากันนะคะ เอียงตัวไปด้านซ้ายค่ะ ค้างไว้นะคะเด็กๆ แล้วนับดังๆ สิบครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เมื่อครบสิบแล้ว กลับมายืนในท่ายืนตรงค่ะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เริ่มค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ต่อไปโยคะท่าต้นหญ้าค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คุณครูหวังว่าเด็กๆ จะได้รับทั้งความสนุกสนาน และได้ออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะเด็กๆ อย่าลืมนะคะเด็กๆ ถ่ายรูปในการทำกิจกรรม และส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในวันนี้ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้รับความสนุกสนาน และสามารถนำท่าโยคะแบบง่ายๆ ชวนคุณพ่อคุณแม่ทำกิจกรรมที่บ้านกันได้นะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆคะสำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกับคุณครูวิรนันท์และคุณครูเยาวลักษณ์ได้ใหม่ในกิจกรรมต่อไปสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอส วี ออนเลิร์น.